เราอาสามาทำงานกทมแล้วเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยการทำร้ายเมืองแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะถูกคอนเซ็ปต์ของแนวคิดถูกไหมแล้วก็มีแนวคิดในการหาเสียงแบบรักเมือง4ด้านอันแรกคือเราใช้ป้ายเล็กแล้วป้ายเราจะแบบเหมือนกับธรรมดาป้ายมันจะกว้าง1.20 เมตรเรากว้าง60ประมาณเสาไฟฟ้าแล้วก็จะใช้ป้ายให้น้อยเราใช้มันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของกฎหมายกำหนด อันที่สองคือเราจะพยายามจะ reuse ป้ายอย่างเงี้ยนะเป็นป้ายไวนิลที่เราติดตามชุมชนนะเวอร์ชันแรกเราก็เอากลับมาแล้วก็มาตัดเป็นกระเป๋าไม่ต้องทิ้งแล้วก็ให้พวกทีมงานเนี่ยใช้ขนป้ายขนอุปกรณ์ผมก็ใช้ขนน้ำขนแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย อันที่สามที่เราเห็นเราจะใช้ป้ายไอ้แผ่นพับที่เราแจกเราไม่ใช้กระดาษมันเพราะว่านั้นมันรีไซเคิลไม่ได้ การขนส่งเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุสำคัญของการเกิดโลกร้อนเกิดแก๊สเรือนกระจกในกรุงเทพ 29% เกิดจากการขนส่ง ถ้าเกิดเราตั้งเป้าว่าเราจะไม่ทำร้ายเมืองเราจะรักเมืองเนี่ยเราพยายามใช้ EV ซึ่งไม่ง่ายนะครับเพราะว่ารถ EV เนี่ยมันก็ไม่ได้หาง่ายยิ่งรถใหญ่นะแต่จะเห็นได้ว่าเราวิ่งมา2 ชั่วโมงทุกคันยังมีแบตเตอรี่เหลือพอเลยนะแล้วการใช้รถ EV ในเมืองไม่ได้ยากไม่ต้องไปกลัวรถไปตายกลางเมืองนะ